5 บุคคลผู้ต้องธรณีสูบในครั้งพุทธกาล บุคคลที่ 3 นันทยักษ์ นันทยักษ์มิได้ก่อสร้างกรรมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่กระทำการเบียดเบียนต่อพระสารีบุตรผู้บำเพ็ญสมณธรรม ครั้งนั้นนันทยักษ์ผู้มีฤทธิเดชเหาะมาบนอากาศพร้อมด้วยเหมตายักษ์ เมื่อเหาะมาถึงตรงที่พระสารีบุตรกำลังเข้านิโรธสมาบัติอยู่ในอากาศธาตุ ในบริเวณนั้นว่างเปล่าจากอากาศธาตุ นันทยักษ์เหาะผ่านไปไม่ได้ จึงเกิดบันดาลโทสะด้วยในชาติปางก่อนนั้น นันทยักษ์ได้อาฆาตพยาบาทพระเถระเอาไว้ จึงมีจิตคิดกระทำปาณาติบาตต่อพระสารีบุตรด้วยความพาลในสันดาน เหมตายักษ์ได้ทัดทานให้ละเว้นเสีย แต่กระนั้นนันทยักษ์ก็มิได้ฟังเหาะขึ้นไปในอากาศ ใช้กระบองซึ่งเป็นอาวุธแห่งตนฟาดลงบนศีรษะของพระสารีบุตร ด้วยความแรงแห่งการฟาดนั้นสามารถพังภูเขาในคราวเดียวกันได้ถึง100 ลูก แต่พระสารีบุตรซึ่งอยู่ในนิโรธสมาบัตินั้นหาได้รับอันตรายจากการประทุษร้ายของนันทยักษ์ไม่ เมื่อเห็นพระสารีบุตรมิได้รับอันตราย นันทยักษ์ก็บังเกิดเพลิงเร่าร้อนในอารมณ์ กล่าวออกมาด้วยเสียงอันดังว่าเราร้อน เราร้อน แล้วตกลงมาจากอากาศ แผ่นดินเปิดช่องดึงร่างของนันทยักษ์หายลับตาไปในบัดดลดิ่งลงสู่มหานรกอเวจีอันลึกที่สุด